ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน ยี่สิบ ราย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ ราย ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านทุ่งยาว ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน จากนโยบายส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้องเพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยใช้เทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินหรือปุ๋ยสั่งตัด และส่งเสริมให้มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลในการปรับปรุงดินให้มีประสิทธิภาพ จึงจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของชุมชน ที่บริหารจัดการโดยเกษตรกร มีบทบาทภารกิจในการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจสอบ เอ็น พี เค และค่า พี เอช ของดินแบบรวดเร็ว สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำพูนได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมการใช้ดินปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดและปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และมีกลุ่มเกษตรกรทำหน้าที่บริการชุมชนในการวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำ และถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยสั่งตัด และปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน รวมถึงมีการให้บริการด้านปัจจัยการผลิต โดยจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนองค์ความรู้ด้านการจัดการดินปุ๋ยและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง การบริหารจัดการทำให้เกิดการทำงานในพื้นที่ นักส่งเสริมการเกษตรเข้ามามีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้ด้านการผลิต จากเกษตรแบบดั้งเดิมมาเป็นเกษตรแบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน วัตถุประสงค์ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบานประกอบไปด้วย หนึ่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเกษตรกร ชุมชน และท้องถิ่น ให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการดินด้วยตนเองอย่างยั่งยืน สอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย เพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนการผลิต สาม เพื่อให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำในการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยเบื้องต้น พร้อมทั้งจัดหาและบริการจัดจำหน่ายปัจจัยการผลิต เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำ สามารถเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิต ลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ได้อย่างยั่งยืน บทบาทและภารกิจของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบาน คือ หนึ่ง ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินด้วยชุดตรวจสอบ เอ็น พี เค และ พี เอช ของดินแบบรวดเร็ว สอง ให้บริการวิชาการด้านดินและปุ๋ย สาม ให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องโดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุนการผลิต รวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆในอนาคตที่จะได้รับการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับและมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น สี่ จัดกระบวนการถ่ายทอดความรู้ด้านดินและปุ๋ย ห้า จัดทำแปลงเรียนรู้และจุดสาธิต เพื่อขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต และ หก บริการจัดหาและจำหน่ายปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพดี ราคาถูก โดยเฉพาะแม่ปุ๋ย เพื่อให้สมาชิกและชุมชนได้ใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับใช้ในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบาน ได้แก่ ชุดตรวจสอบดิน สื่อความรู้ด้านดินปุ๋ย แผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดิน คณะกรรมการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบานประกอบไปด้วย หนึ่ง นายอัศวินคำข่าย ประธานกรรมการ สอง นายอนนบสุขศักดิ์ รองประธาน สาม นายธีรวัฒน์ธนุกรรม เลขานุการ สี่ นายอภิชาติสารกาด เหรัญยิก ห้า นายพนมเลศักดิ์ ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบาน มีการอบรมให้ความรู้ด้านดินปุ๋ยแก่สมาชิก มีบริการตรวจวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิก ให้คำแนะนำการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย รวมทั้งบริการให้กับเกษตรกรที่ไม่ได้เป็นสมาชิกด้วย สำหรับการประชุมและการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับสมาชิก ในการประชุมมีการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดลำพูน ในการอบรมให้ความรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ย แปลงเรียนรู้การใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต ตั้งอยู่ณสพกอำเภอเมืองลำพูน หมู่ที่เจ็ด ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีร้อยตำรวจเอกวิสูตร กันชัยศักดิ์ เป็นเจ้าของแปลง ซึ่งได้มีการเตรียมการในการจัดทำแปลงเรียนรู้ มีแผนการปฏิบัติงาน มีการเปรียบเทียบ รวมทั้งเก็บข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูล ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลศรีบัวบาน เป็นจุดบริการ ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการผลิตปุ๋ย ศูนย์ได้มีการจัดฝึกอบรมให้กับสมาชิกและเกษตรกรผู้สนใจทั่วไป มีการออกหน่วยบริการในวันงานเกษตร คลินิกเกษตร และงานฟิลเดย์ การดำเนินงานในแต่ละหมู่บ้าน จะมีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ด้านดินปุ๋ยให้แก่เกษตรกรในหมู่บ้านของตนเอง และมีการบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น สถานีพัฒนาที่ดิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลศรีบัวบาน กองส่งเสริมการอารักขาพืชและการจัดการดินปุ๋ย กรมส่งเสริมการเกษตร โดยนางชัญญาทิพานุกะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการดินปุ๋ยและคณะ ได้เยี่ยมชมการดำเนินงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยตำบลศรีบัวบาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาศูนย์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น Smart Product กลุ่มได้มีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มา เพื่อช่วยบำรุงดินและป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อรา โครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์สูตรผสมไตรโคเดอร์มา ได้รับการคัดเลือกเป็นโครงการดีเด่นระดับเขต ตามโครงการสร้างทักษะและอาชีพด้านการเกษตร โครงการส่งเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรรายย่อย ภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน โครงการเด่นของกลุ่มในชุมชนประเภทโครงการ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์และการปรับปรุงบำรุงดิน